สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Active FPV Channel นะครับ กับช่วง EV Life นะครับ มาดูชีวิต EV ของนักบิน FPV กันต่อนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการถอดเบาะนะครับ ซึ่งจะเป็นเบาะชุดหลังนะครับ ไม่ใช่หน้าตัวนี้นะ เป็นเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆนะครับหนึ่งนะก็คือพื้นที่ที่ใช้สำหรับการรองนั่งนะครับ แล้วก็สองนะครับก็คือพนักพิงนะครับ พนักพิงเนี่ยหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็พับลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะแฟลตลงมาได้ แต่มันจะไม่เรียบนะครับ ก็คือไม่ราบลงไปกับพื้น มันจะมี curve ตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะมีใครหลายๆคนนะครับที่มักจะถอดตัวพนักพิงออกนะครับ วิธีการถอดพนักพิงนะครับ ก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับ เราเปิดผ้าตรงนี้ขึ้นมานะ ก็จะเห็นนะครับมีน็อตอยู่เห็นไหมอ่าตัวนี้นะครับเราก็ขันออกได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านสุดนู้นนะครับ เหมือนกันนะ พับลงมานะครับ เปิดผ้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถอดนะครับ กับอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ไม้เปิด เปิดท้ายด้านหลังให้ดูนะ นี่ดูนะครับ เห็นไหมด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ จะมีน็อตอยู่เช่นกันนะครับ ใช้ประแจขันออกนะครับ ก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ บริเวณนี้นะหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เหมือนกันเปิด เหมือนกันนะ เปิดตัวนี้ออกนะครับ ยกผ้า ยกผ้าขึ้นนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ที่เป็นเบาะนั่งนะครับ วิธีการถอดนะครับเขาจะมีสลักนะครับอยู่สองตำแหน่งนะครับหนึ่งก็คือบริเวณนี้สังเกตดูนะ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ ข้างล่างนะ แล้วก็มุมนี้ด้านล่างนะครับ ให้เราใช้มือนะครับ สอดเข้าไปใต้เบาะเนี่ยให้ลึกพอสมควรนะครับ ให้เกินครึ่งฝ่ามือนะ แล้วก็ออกแรงในการที่จะดึงมันขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ไม้ดึงแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่าด้านใต้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ในการดึงเนี่ยมันจะต้องใช้แรงพอสมควรนะครับ ผู้ชายใช้แรงพอสมควรเลย ผู้หญิงเนี่ยอาจจะยกขึ้นยากหรือไม่ก็อาจจะไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีสามีนะ ต้องให้ช่วยแล้วล่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็รีบมีซะนะครับ จะได้ช่วยถอดเบาะได้นะนำมือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปนะ สลักเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะดูนะ ข้างล่างนะครับก็จะมีช่องแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะคล้ายๆตะขอด้านบนนี่คือหลักการของเขาอ่ะพี่ไม้ถอดพลาสติกเลยนะ ก็จะมีตะขอตัวนี้นะครับ ล็อกลงไปล็อกแบบนี้นะ กดลงไปนะครับวิธีการถอดนะก็ดึงอ่ะเดี๋ยวพี่ไม้ลองดึงให้ดูดีกว่า ยากนะดึงยากนะครับมือเดียวเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่รู้ตำแหน่งเนี่ยดึงผิดตำแหน่งมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับให้นำมือซ้ายใส่เข้าไปก่อนนะครับ มือขวาใส่เข้าไปลึกๆนะ ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ ออกแรงนะดึงแบบนี้ มันจึงจะขึ้นนะ ด้านขวาเหมือนกัน เมื่อขึ้นแล้วนะครับเราก็ค่อยๆดึงเบาะออกมา แบบนี้นะครับ เมื่อเรานำเบาะออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับพื้นที่บริเวณด้านล่างตรงนี้ก็คือจะโล่งมากเลยนะครับซึ่งเราจะถอดเบาะตัวนี้ออกเพื่ออะไรนะครับซึ่งอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่ต้องการใช้พื้นที่ด้านหลังแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับโดยที่ไม่ได้เน้นการนั่งเลยแต่เน้นการบรรทุกนะครับหรือว่าขนสัมภาระนะครับแล้วก็ต้องการพื้นที่ที่แฟลตนะครับตอนแรกพี่ไม้บอกแล้วนะเวลาที่มันพับลงเนี่ยมันพับได้แต่มันจะมี curve ของการเอียงขึ้นมานิดนึงนะแต่ตอนนี้นะครับมันจะ flat flat ยังไงมาเดี๋ยวทำให้ดูนะ ตอนที่เราจะปรับเบาะลงนะครับตัวเบาะเนี่ยมันอาจจะสัมผัสนะครับกับตัว พื้นที่ที่เป็นคานรับเบาะด้านหน้านะครับก็อาจจะต้องหา ยางนะครับมาปูก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของเบาะนะครับ ปูลงไปแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะพับเบาะตามปกติลงมาเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็ถอดหมอนรองศีรษะออกได้นะครับ โอเคล่ะทีนี้นะครับสังเกตนะเปรียบเทียบจากตอนแรกนะครับซึ่งหากเราไม่นำเบาะล่างออกนะครับ ตัว curve นี้จะสูงขึ้นมา แบบนี้เลยนะครับก็คือจะเฉียงละพูดง่ายๆนะมันไม่ราบไม่เรียบนะครับแต่ถ้าเรานำเบาะล่างออกก่อนมันจะเรียบเลยนะครับตรงนี้อาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนะถ้าเรามีเบาะมีฟองน้ำนะหรือมีผ้านวมผ้าห่มนะครับปูทับไปปูด้านล่างตรงนี้นะครับให้สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับให้มันเท่ากันทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับมันมันสะดวกสบายขึ้นนะครับใช้งานได้วัตถุประสงค์ที่หลากหลายขึ้นหรือใครที่ต้องการจะทำเป็นแคมป์นอนนะครับทางด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะนอนได้สบายๆเลยนะเด็กนะครับสามารถที่จะนอนได้เต็มตัวเลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็พี่ไม้คิดว่าประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะนอนได้เท้าอาจจะล้นออกมาหน่อยนะครับแต่นอนทะแยงทะแยงเนี่ยพี่ไม้มั่นใจว่านอนได้นะครับต่อไปนะครับวิธีการถอดตัวพนักพิงด้านหลังออกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับในการที่จะถอดออกนะสังเกตดูนะครับก็จะมี น็อตนะครับที่ยึดนะบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับสองก็คือจุดกลางตรงนี้แล้วก็สามก็คือด้านขวานะครับซึ่งเขาจะแยกกันซ้ายขวานะ ตรงกลางนี้นะครับก็จะใช้ยึดร่วมกันนะครับของทั้งสองด้าน ส่วนบริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ยึดสาย safety belt นะครับเข็มขัดนิรภัยนะถ้าเราจะถอดเบาะตัวนี้ออกนะครับ belt เส้นนี้จะต้องนำออกนะส่วนด้านข้างเนี่ยทิ้งไว้ได้นะครับทั้งสองด้านนะครับ ใช้ประแจนะครับเบอร์สิบสี่ แบบนี้นะครับ ใครที่ใช้ประแจสั้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับต้องต้องใช้ตัวยาวหน่อย สมมติประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปโอเค หมุน โอเค แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นน็อตที่เขายึดมาแบบนี้นะครับ เอาละจากนั้นด้านหน้านะครับเราก็ถอดตัวนี้ต่อเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราพับเบาะลงมาแล้วก็ค่อยถอดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครเบาะขาวนะครับก็เพิ่มความระมัดระวังนะ ใช้ผ้าช่วย หมุน แล้วก็สำหรับใครที่กลัวน็อตหายนะครับเดี๋ยวพอเราถอดเสร็จนะครับเราก็ใช้น็อตเนี่ยยึดกลับไปนะเอาเบาะออกนะแต่น็อตเนี่ยใส่ไว้ที่เดิมเนี่ยพี่ไม้ก็จะเตรียมเอาไว้เลยเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้นะครับไปต่อไปก็ย้ายไปบริเวณด้านหลังกันนะ พับเบาะลงนะครับ พับเบาะลงทั้งสองด้าน ปึ๊บ เหมือนเดิมใช้ผ้าป้องกันไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบห้าเหมือนกันนะครับ จุดนี้ค่อนข้างแน่นนะครับอาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ทุ่นแรงกันหน่อย พี่ไม้จะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในการช่วยออกแรงหมุนนะ อืมไม่งั้นไม่ออกนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ตัวน็อตน่าจะมีการอัดกาวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องเพิ่มความแข็งแรงนะ เหมือนเดิมพี่ไม้จะ ตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะขันกลับเข้าไป เนี่ยจะมีคราบกาวนะครับ เห็นไหมเขาอัดเอาไว้คือกันมันคลายนะครับ ต่อไปบริเวณ ด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ ใช้เบอร์สิบสามนะ ด้านหน้าเมื่อสักครู่นะสิบสี่นะครับ ตัวหลังเป็นสิบห้านะ ตัวนี้เป็นสิบสามโมโห บันเทิงจริงๆ ทำไมไม่ใช้ไซส์เดียวกันล่ะนี่ ตัวนี้จะไม่แน่นมากนะ ถอดได้ไม่ยากนะครับ โอเค โอเค น็อตอย่าลืมนะ อย่าเผลออย่าวางทิ้งไว้นะครับ หาไม่เจอนะครับ แกะแล้วเดี๋ยวเราก็ ยึดกลับเอาไว้เลยนะครับ ได้ไม่หาย ด้านนี้ สิบสามนะ สิบสาม สิบสามเหมือนกัน จากนั้นก็ค่อยๆยกเบาะออกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เอาออกนะ ขันตัวนี้กลับไป เบอร์สิบห้า อันนี้ต้องขันให้แน่นหน่อยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในรถนะครับ จะมีการสั่นสะเทือน นะ รถวิ่งตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นขันให้แน่น โอเค เรียบร้อย เอาล่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มพื้นที่นะ สำหรับใครที่ต้องการจะนำไป ดัดแปลงนะครับ หรือว่าปรับพื้นที่นะครับ ให้เข้ากับการใช้งานของตัวเองนะครับ ถอดทั้งเบาะรองนั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็พนักพิงออกนะครับ อย่าลืมนะ น็อตนะครับ ตัวไหนที่ถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปได้ ใส่กลับเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่หายนะครับ นำเฉพาะชิ้นใหญ่ๆออกนะครับ ชิ้นเล็กก็ยึดไว้ให้อยู่ตามปกตินะครับ
และสุดท้ายนะครับพี่ไม้ก็ดีไซน์ห้องทำงานออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้ยต้องขออภัยนะพี่ไม้ลืมปรับ resolution นะครับของกล้องนะครับ ถ่ายมาเป็นแค่ เอช ดี นะครับ ก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะพอมองออกนะครับ อ่ะดูภายในกันนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะเบาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับพับเอนลงมาชนกับเบาะหลังได้นะครับทั้งสองตัวนะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเบาะด้านล่างเนี่ยพี่ไม้ยังเอาไว้นะครับเบาะด้านล่างไม่ได้ถอดออกนะแต่พนักพิงด้านหลังเนี่ยถอดออกนะเนี่ยเบาะล่างก็คือยังอยู่นะครับ แล้วก็นำโต๊ะมาวางลงไปโต๊ะตัวนี้เนี่ยซื้อมาจากท็อปนะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละนะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีโต๊ะอีกชั้นหนึ่งนะครับซื้อมาจาก Decathlon นะครับ ด้านซ้ายสุดของจอนะครับจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับซึ่งมันก็จะเป็น layer สองสาม ชั้นอยู่นะครับเบาะตัวนี้สั่งมาออนไลน์นะครับแล้วก็หาหมอนหาอะไรมาใส่นะครับก็นั่งทำงานได้ มาดูด้านหน้านะครับมองจากด้านหน้านะย้อนกลับไปนะครับก็ พื้นที่ห้องก็จะประมาณนี้นะครับเบาะคนขับนะครับสามารถที่จะพับลงมาแล้วก็มาต่อกับเก้าอี้ทำงานตรงนี้ได้เลยนะครับนอนได้ตามปกติเลยนะครับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบยืดขาได้สบายนะ ส่วนเบาะด้านข้างคนขับนะครับก็ยังคงสามารถปรับลงมาชนนะครับต่อกับโต๊ะได้พอดีนะครับตัวขาโต๊ะเนี่ยมันก็จะวางลงบนพื้นนะครับที่วางเท้าพอดีพอดีนะครับสามารถที่จะวางได้เลยก็ไปปรับขาให้มันได้ความสูงที่พอเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวอ้อมไปดูกันหน่อยนะครับ ยังมีอีกหลายจุดนะครับใน จุดของกระจังหน้านะแล้วก็ วี ทู แอล นะครับก็จะมีคนถามพี่ไม้มาเหมือนกันนะครับว่าต่อไฟแล้วเอาเข้ารถอะไรยังไงก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับคืนนี้มันค่อนข้างมืดไปหน่อยนะ เปิดท้ายนะครับด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยจะมี layer อยู่นะครับเนื่องจากพี่ไม้ทำงานเกี่ยวกับการบินโดรนนะครับอุปกรณ์ที่พี่ไม้พกไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะทำด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น สามชั้น layer รวมโต๊ะด้วยนะครับด้านบนเนี่ยอุปกรณ์ก็จัดวางเข้าไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็นกระเป๋านะส่วนกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องเครื่องมือด้านในก็จะมีอีกสามชั้นข้างใต้นะครับแล้วก็สามารถดึงด้านหลังออกไปเป็นโต๊ะเล็กๆได้นะครับ โต๊ะทำงานนะครับพี่ไม้ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องทำทั้งภาพทั้งวิดีโอแล้วก็ทั้ง sound นะครับก็เลยต้องมีลำโพงมอนิเตอร์ด้วยนะครับมี interface ในการบันทึกเสียงกีตาร์เสียงร้องเพลงนะครับรวมถึง announcer อัดเสียงอัดเสียงบันทึกต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำได้ในรถเลยนะโปรแกรมการใช้งานก็ติดตามกันต่อไปนะเดี๋ยวพี่ไม้ค่อยมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันวิธีการทำงานกันนะครับติดตามกันต่อไปครับผมกับ Active FPV Channel นะครับในช่วง อี วี Life by Active FPV นะครับเจอกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับโย่
สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ เอฟ ซี Active FPV ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิด สามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คอมเมนต์ได้ แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรน ทั้ง จี พี เอส Drone และ FPV Drone ข้อกฎหมายเบื้องต้น การใช้งานอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริง บินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัย บินอย่างไรให้เป็นไว เทคนิคการบินต่างๆ เริ่มต้นบิน FPV อย่างไร การฝึกบิน simulator ด้วยโปรแกรมจำลอง การประกอบ FPV Drone ด้วยตัวเอง การตรวจเช็คอาการ การซ่อมบำรุง และคลิปอื่นๆ อีกมากมายกว่า สองร้อย คลิป อัปเดตคลิปใหม่ๆ ตลอดทั้งเดือน หากน้องๆสนใจ สมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox Page ได้เลย ค่าสมัครเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทตลอดชีพ ถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆ มาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกัน จะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ